สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของคนลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกตรงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ซึ่งการใช้ลัคนาเกิดในการทายจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของคนลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีเมถุนจะรู้สึกวุ่นวายกับอะไรหลายๆอย่าง จะรู้สึกสับสนกับความรู้สึกหรือความต้องการของตนเอง และมีความประมาทสูงทำอะไรก็ไม่ค่อยที่จะรอบคอบ ระวังจะมีความลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งต่างๆจนเกิดความเสียหายได้ง่ายแต่ยังดีที่คนลัคนาราศีเมถุนยังมีโชคหลายๆอย่างช่วยอยู่ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังให้ความสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างเป็นอย่างดี เลยทำให้คนลัคนาราศีเมถุนสามารถผ่านเรื่องวุ่นวายต่างๆไปได้ สำหรับเรื่องของการงานนั้นยังถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดี คนลัคนาราศีเมถุนจะมีโชคและความสำเร็จทางการงานหลายๆอย่างเข้ามา ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความสนับสนุนดี แต่ที่จะต้องระวังให้มากๆจะเป็นเรื่องของคำพูดคำจาและการสื่อสารในที่ทำงานที่จะมีปัญหาได้ง่าย และคนลัคนาราศีเมถุนก็จะทำอะไรไม่ค่อยรอบคอบอีกด้วย แต่ถ้าเพิ่มความละเอียดใส่ใจในการทำงานให้มากขึ้น ก็จะไม่มีปัญหาเอง สำหรับเรื่องของการเงินช่วงที่การเงินด้านรายรับจะมีความโดดเด่นสูง จะเป็นช่วงของวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ส่วนช่วงที่ด้านรายรับอาจจะมีติดติดขัดขัดๆก็จะเป็นช่วงของวันที่ สาม ถึงวันที่ หก วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ สามสิบ เมษายน สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว เดือนนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนักจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากนัก หรือไม่ก็คนในครอบครัวเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องธุระส่วนตัวของคนลัคนาราศีเมถุนมากจนเกินไปจนเกิดความอึดอัดใจได้ และการสื่อสารกับคนในครอบครัวก็ไม่ค่อยที่จะดีนัก ไม่ค่อยที่จะชัดเจนทำให้ผิดใจกันได้ง่าย และจะต้องระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วย หรือมีความเครียดสูงอีกด้วย แต่ถ้าคนลัคนาราศีเมถุนตั้งสติไว้ให้ดี ก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเอง สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นถือว่ายังพอไปได้ด้วยดีคนรักคู่ครองยังจะให้ความสนับสนุนคนลัคนาราศีเมถุนได้ดีในหลายๆเรื่อง และในช่วงของวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน คนลัคนาราศีเมถุนยังมีโอกาสที่จะได้ไปไหนต่อไหนกับคนรักคู่ครองมากกว่าปกติอีกด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงสิ้นเดือนวันที่ สามสิบ เมษายน คนลัคนาราศีเมถุนอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามา เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องระวังในจุดนี้ไว้ด้วย สำหรับคนโสดในเดือนนี้ยังมีโอกาสเจอคนหน้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา และในบางครั้งอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนในเวลาเดียวกัน และคนที่เข้ามานั้นก็มีแนวโน้มจะให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคนลัคนาราศีเมถุนได้ดีในหลายๆเรื่อง และคนที่เข้ามาในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน มีแนวโน้มจะเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน หรือเป็นเพื่อนของคนลัคนาราศีเมถุน อย่างไรก็ตามไม่แนะนำให้คนลัคนาราศีเมถุนคบหากับคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ สามสิบ เมษายน เพราะอาจจะคบกันแบบเปิดเผยมากไม่ได้ หรือคบกันแล้วมีเรื่องทำให้ลำบากใจ นอกจากนี้คนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ สามสิบ เมษายน มีแนวโน้มจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติได้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดที่สูงขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้รายละเอียดการทำนายที่มีความแม่นยำสูงที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ